เอาละครับ ก็สวัสดีเทรดเดอร์ทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ORC Crypto นะครับ คลิปวันนี้นะครับจะเป็นการสอนเรื่องการหาค่า RR นะครับ การคำนวณกำไรขาดทุนจากค่า RR RR คืออะไรนะครับ เราสามารถรู้กำไรได้ตั้งแต่เรายังไม่เล่นเลยนะครับ ปรับกำไรได้ตามใจนะครับ สอนการดูกราฟ การดูเปอร์เซ็นต์ขาดทุนนะครับ การเปิด position การตั้งตัวคูณนะครับ ผมจะมาสอนทั้งหมดเลยนะครับ ในคลิปนี้นะครับ อันนี้แนะนำว่ามือใหม่นะครับ ขอให้ดูนะครับ ขอร้องเนาะ เพราะว่ามันจะเป็นความรู้ที่เราเนี่ยจะได้นำไปใช้ในการเทรดนะครับ แต่ถ้าใครที่เทรดมานานแล้วนะครับ ที่อาจจะพอมีความรู้บ้าง อันนี้ก็จริงๆสามารถข้ามไปได้เลย ไม่ต้องดูก็ได้นะครับ แต่ถ้าอยากจะดูไว้ประกอบความรู้ อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่ว่าถ้าจะเน้นเนี่ยขอเน้นให้สำหรับมือใหม่นะครับ มือใหม่เนี่ยผมขอเน้นเลยนะครับว่าต้องดูนะครับ ต้องดูเนาะ ทีนี้ตรงที่ผมบอกว่า RR เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ยกตัวอย่างเนาะ เวลาที่ผมสอนในการใช้ indicator นะครับ ผมก็จะกดตรงเนี้ยเห็นไหมครับ long position short position นะครับ เพื่อคำนวณให้เพื่อนๆเห็น สมมติว่าผมกด long position นะครับ วางตรงนี้นะครับ อ่ะ วางจุดนี้นะครับ ปึ๊บนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นแล้วว่า ตรงนี้ครับ มันมีค่าค่าหนึ่งที่เราเรียกว่า risk reward ratio ตรงนี้เท่ากับ 1 วันนี้นี่แหละครับ ที่ผมจะมาอธิบายและมาสอนเพื่อนๆว่า ค่าตรงนี้มันมีไว้เพื่ออะไร มันดูยังไง และมันใช้งานอย่างไร อันล่างเนี่ยครับ stop อันบนคือ target มันเป็นอะไร มันคืออะไรนะครับ คลิปนี้มีคำตอบเนาะ อ่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มกันนะครับ เราต้องมาเข้าใจก่อนนะครับผมว่า RR เนี่ยที่เราพูดถึงเนี่ยมันคืออะไรนะครับ RR นะครับ มันเป็นหนึ่งในหัวข้อของเรื่องอะไรครับ ของเรื่อง MM นะครับ MM ก็คืออะไรครับ Money Management นะครับ Money Management เนี่ยมันเป็นเรื่องของการเขาเรียกว่าการจัดการเงินที่เรานำไปลงทุนนะครับ การจัดการเงินที่เรานำไปใช้นั่นเองนะครับ RR เนี่ยอยู่ในเรื่องของ Money Management นะครับ แล้วในเรื่องของ Money Management เนี่ยมันมีเรื่องอะไรที่เราจะต้องรู้บ้างนะครับ สิ่งที่เราจะต้องรู้เลยคือ1นะครับ ในเรื่องของ Money Management ก็จะมีในเรื่องของ Risk of Ruin นะครับ คืออัตราส่วนที่เราจะแพ้เมื่อเรามีเงินทุนก้อนหนึ่งก็คือเราจะแตกนะครับ คือเราพอร์ตแตกเรายอมแพ้ ถ้าเราแพ้หรือเราเสียไปเท่าไหร่ เราถึงจะแตกนะครับ นี่คือเรื่องของ risk of ruin 2 คือเรื่องของ position size คือเราต้องเปิด position หรือว่าใช้ margin เปิด position เท่าไหร่นะครับ เวลาเราเล่น แล้วก็ 3 ครับ มันถึงจะเป็นเรื่องของ risk reward ratio นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ 3 นะครับ แต่ทีนี้วันนี้ที่ผมมาสอนเพื่อนๆเนี่ย ก็คือจะเป็นเรื่องไหน เป็นเรื่องนี้เนาะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากดูนะครับใน 2 เรื่องนี้นะครับยังไงลองคอมเมนต์ไว้หน่อยแล้วกัน ถ้าเกิดว่า เห็นว่าเสียงส่วนมากอยากจะรู้นะครับ ผมก็จะมาสอนในเรื่องของ Risk of Ruin กับ Position Size เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราจะมารู้กันเรื่องของ Risk Reward Ratio กันนะครับ Risk Reward Ratio คืออะไรนะครับ ที่เวลาผมพูดคำว่า RR นะครับ RR ที่เวลาผมพูดRP RR นะครับ RR แบบนี้นะครับ RR มันก็คือคำนี้ครับ Risk Reward Ratio นะครับ จริงๆ แล้วคำว่า RR เนี่ยมันมีอยู่ทุกจุดบนโลกนะครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่ามันมีอยู่ทุกส่วนครับ คือทุกคนครับ ไม่ใช่ว่าแค่ใครคนใดคนหนึ่งนะครับ ทุกคนครับ จะต้องเข้าใจครับ จะต้องเข้าใจคำว่า RR เนี่ยว่า RR มันคืออะไรนะครับ เพราะอะไร เพราะมันมีความสำคัญเวลาที่เราเนี่ยนำเงินไปลงทุนครับ อัตราส่วนผลตอบแทนกับความเสี่ยง เราจะเรียกว่า RR อีกครั้งหนึ่งนะครับ RR เนี่ยย่อมาจาก Risk Reward Ratio นะครับอ่ะ คำนี้ในเลข 3 นะครับผม มันคืออะไร มันคืออัตราส่วนผลตอบแทนเมื่อเทียบกับความเสี่ยงนั่นเองครับ หรือพูดเป็นภาษาชาวบ้านง่ายๆ ก็คือ เป็นอัตราส่วนระหว่างอะไร อัตราส่วนระหว่าง การได้ อะไรครับกำไร กับอะไรครับ ต่อการอะไร ต่อการขาดทุน อ่ะถ้าพูดแบบนี้เพื่อนๆเข้าใจไหมน่าจะเข้าใจมากขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ทุกคนนะครับใน A กับใน B นะครับผม ใน A เนี่ยลงทุนนะครับ ขายหมูปิ้งนะครับ มีอุปกรณ์พร้อมแล้วนะครับ ลงทุน 1,000 บาทนะครับ เลิกขายเลิกงานกลับมานะครับนาย A ได้กำไรนะครับ ได้กำไรจากการขายเนี่ย 3,000 บาท อ่ะได้กำไรจากการขาย 3,000 บาท แสดงว่าเงินที่นาย A ลงไปนะครับ 1,000 บาทเนี่ยนาย A ได้กำไรกลับมา 3,000 บาท แสดงว่าค่า RR ของนาย A เนี่ย หรือค่าความเสี่ยงที่นาย A เนี่ย จะมีนะครับ หมายความว่า ถ้าในวันนั้นเนี่ยนาย A ขายไม่ได้นาย A จะต้องเสียเงินเท่าไหร่ เสียเงิน 1,000 บาท แต่ถ้านาย A ขายได้นาย A จะได้เงิน 3,000 บาท ดังนั้นค่า RR ของนาย A เนี่ยก็คือจะเป็น 1 ต่อ 3 นะครับ ทีนี้เวลาเราเรียกหรือเราพูดกันเนี่ย เมื่อมันเป็น 1 ต่อ 3 มันเป็นเศษส่วนใช่ไหมครับ เวลาเราพูดกันเราก็จะพูดว่า อ๋อ ก็ RR เท่ากับเท่าไหร่ RR เท่ากับ 3 ไง เราก็จะเรียกแบบนี้ RR เท่ากับ 3 ใน B นะครับ ใน B เอาเงินเนี่ยไปลงอาจจะเป็นลงทุนในการเขาเรียกว่าลงหุ้นกับเพื่อนนะครับอ่ะ500 บาทนะครับ500 บาท ถ้าเกิดใน B อ่ะลงทุนแล้วใน B เกิดพลาดนะครับ ปรากฏบริษัทเจ๊งใน B จะเสีย 500 แต่ถ้าเกิดว่าใน B ลงทุนแล้วได้เนี่ยใน B จะได้ผลตอบแทนกลับมาคือ 750 บาท แบบนี้ผมถามเพื่อนๆหน่อยครับ ว่าจะคิด RR อย่างไร RR ก็จะเป็นอะไรครับ RR ก็จะเป็น 500 ถูกไหม ต่ออะไร 750 พอคิดออกมาแล้วนะครับ คิดออกมาแล้วอัตราส่วนแบบนี้นะครับ เมื่อเราหาออกมาแล้วมันก็จะกลายเป็น 1.5 แบบนี้คือ RR อยู่ที่ 1.5 นะครับ ถึงตรงนี้มีเพื่อนๆคนไหนงงไหมครับว่า RR คืออะไร มันคือความเสี่ยงครับ ความเสี่ยงของกำไรขาดทุนที่เราจะได้รับ ถ้าเกิดว่ายังไม่เข้าใจเดี๋ยวจะมีตัวอย่างยกให้นะครับ เพื่อนๆจะได้ เข้าใจมากขึ้นนะครับ ค่านี้นะครับเป็นค่าที่บอกว่าเฮ้ยถ้าเราเสียเราเสียเท่าไหร่ และเราได้เราได้เท่าไหร่นะครับ ทีนี้ในการเทรดนะครับ ในการเทรดเนี่ยเราก็คงจะเคยได้ยินนะครับว่าเฮ้ยคนเนี้ยโอ้โหเจ๋งมากเลยอะ ได้ RR เนี่ยประมาณ เท่าไหร่1 ต่อ 3คนนี้เจ๋งมากเลยครับ RR เท่าไหร่1 ต่อ 4โอ้เวลาเราเรียกเนี่ยเราก็เรียกแค่ว่า RR 3เนาะ RR 4นะครับ มันก็จะเหมือนกับในกราฟที่ผมกางออกมานะครับ ทีนี้ทำไมเราถึงต้องทำแบบนี้นะครับ ทำไมเราถึงต้องมีค่า RR หรือคำนวณ เพราะอะไร เพราะว่าอะไร เพราะคุณนะครับ ทุกคนในการเทรดนะครับ คุณจะได้รู้ครับ รู้อะไรล่ะ รู้ว่ากำไรเท่าไหร่ และขาดทุนเท่าไหร่ สมมุติว่าผมเนี่ยมีค่า RR อยู่ที่1 ต่อ 2นะครับ RR อยู่ที่1 ต่อ 2 เวลาผมเรียกผมก็จะเรียกว่า RR เท่ากับ2นะครับ RR อยู่ที่1 ต่อ 2 แบบนี้ถ้าผมมีเงิน100 บาทนะครับ100 บาท ถ้าผมเสียเนี่ย ผมเสียเท่าไหร่ ผมเสีย100 บาท ถูกไหม อ่ะลง100 บาท เสีย100 บาท ในทางกลับกันครับ ถ้าผมมีเงิน100 บาท ผมลง100 บาท แต่ถ้าผมได้เท่าไหร่ ผมได้200 บาท อ่ะ เห็นไหม นี่คือ RR 1 ต่อ 2 ดังนั้นหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าถ้าเกิดว่าเราเล่น และเราผิดทาง คือทำไม คือเราเสีย เราติดลบ100แต่ถ้าเราได้ครับ เราจะได้บวก200 แบบนี้คือเป็น RR ที่คุ้ม น่าเล่น น่าลงทุนนะครับ เป็น RR ที่เวลาเราเล่นแล้วเหมาะสมกับการเล่น เราทำอะไรนะครับ ออสมันต้องคุ้ม คือหมายความว่าเวลาเราทำอะไรเราลงทุนอะไรก็ตามแต่ทุกอย่างนะครับ <coughs> อยากให้เพื่อนๆคิดแบบนี้ครับว่า ถ้าเราเอาเงินเราไปลงทุนแล้วนะครับ ผลตอบแทนนะครับ คือประมาณว่าผลตอบแทนแล้วกันใช้คำว่าผลตอบแทนเนาะ มันต้องคุ้มครับ ถ้าไม่คุ้มเนี่ย เราไม่เล่นนะ ถ้าไม่คุ้มเราจะไม่เล่นนะครับ ไม่คุ้มเช่นอะไร <coughs> เช่นเราเอาเงินลงไป100 บาท เราได้กลับมาแค่95 บาท ถ้าเราชนะ หรือเราได้กลับมา80 บาท ถ้าเราชนะ แต่ถ้าเราเสียเนี่ย เราเสีย100แบบเนี้ย เราไม่เล่นนะครับ เราจะไม่เล่นนะครับ เราไม่เล่นเนาะ เพราะอะไร เพราะว่าถ้าเราเล่นไปครับ เรามีแต่ลบครับ โอกาสที่คุณจะได้เนี่ย มันน้อยกว่า เงินที่คุณเสียไป เวลาคิดเปอร์เซ็นต์แบบนี้นะครับ มันก็จะมีผลต่อเรื่องของอะไรครับ เรื่องของ win rate win rate คืออัตราการแพ้ชนะ จะเข้ามาเกี่ยวข้องอีกนะครับ มันจะเข้ามาเกี่ยวข้องอีก แต่เดี๋ยวผมอธิบายต่อไปก่อนเนาะ ตอนนี้ทุกคนเข้าใจคำว่า RR แหละ ทีนี้ครับ RR เท่าไหร่ RR เท่าไหร่ ถึงจะเรียกว่าคือ very good RR เท่าไหร่นะครับ ถึงจะเรียกว่า very good ถ้าเกิดในความคิดผมนะครับ ในความคิดผมนะ ถ้าเป็น RR 1 ต่อ 1 หรือเวลาเราเรียกเราก็เรียกว่า 1 เนาะ RR 1 เสีย 1 ได้ 1 ถ้าแบบนี้ครับผมเรียกว่า ปกติ ปกติครับ ได้มาเสียไปประมาณนี้ คือสำหรับผมนะ ผมมองว่าคุ้มไม่คุ้ม ผมมองว่าเฉยๆนะครับ ปกติ แต่ถ้า RR เนี่ย มันขยับขึ้นมาครับ เป็น1ต่อ2ปุ๊บ RR เท่ากับ2 ผมมองว่าเนี่ย ดีเลยครับ ผมมองว่านี่คือดีเลย แต่ถ้าคนบางคนเก่งๆนะครับ ใช้ indicator แม่นๆ วิเคราะห์กราฟแม่นๆนะครับ RR เท่ากับ 3 ผมบอกเลยครับว่าเนี่ย ดีเยี่ยม ถ้าคุณทำได้นะ RR เท่ากับ 3 ดีเยี่ยมแบบสุดยอดเลยครับ แบบโอ้โห ถ้าเกิดว่าทำได้ RR เท่ากับ 3 คือ ถ้าเกิดเสียเนี่ย เสียแค่ 1 แต่ถ้าได้เนี่ย ได้ 3 เท่าเนี่ย โอ้โห ผมมองว่า คือเก่งมากนะครับ สุดยอด ผมแบบ โอ้โห the best เลยนะครับ และ RR เนี่ย ที่ผมมองนะครับ ถ้ามากกว่า 4 ขึ้นไป ผมจะไม่เรียกว่าสุดยอดอะไรครับ ผมจะเรียกว่าเทพ ถ้าคุณทำ RR ได้มากกว่า 4 ขึ้นไปนะครับ 4 ขึ้นไปเนี่ย ผมเรียกว่าโหเกินคำว่าดี หรือเกินคำว่าเยี่ยมไปแล้วครับ ผมเรียกว่าเทพเลย คือถ้าเกิดว่าคุณเสียนะครับ คุณเสีย 1 ส่วนเนาะ แล้วถ้าคุณได้ คุณได้ 4 ส่วน อันนี้คือถือว่าเทพครับ เล่นยังไงนะครับ ก็มีโอกาสที่คุณเนี่ยจะบวกมากกว่าคนที่เสียนะครับ มีโอกาสที่คุณจะบวกมากกว่าคนที่เสียแน่นอน เพราะอะไร เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณได้ตั้ง 4 ส่วน แต่ถ้าคุณเสียเนี่ย คุณเสียเท่าไหร่ 1 ส่วน ต่อให้คุณเสียรัวๆมาเลยครับ 4 ครั้ง แต่ถ้าคุณได้ครั้งเดียวคุณเท่าทุนเลยนะครับ อันเนี้ยคือเทพนะครับผม ทีนี้ เรามาลองคำนวณกันจริงๆให้ดูนะครับ ว่าการเทรดเนี่ย มันเป็นยังไงกับการหาค่า RR เนาะ ทีนี้มันจะต้องมีเรื่องของอัตรา win rate เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับ win rate เข้ามาเกี่ยวข้อง ผมก็จะยกตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอ่ะ win rate เนาะ อัตราที่เราชนะนะครับ อันนี้อันบนชนะ อันล่างแพ้นะครับ ถ้าอัตราที่เราชนะเนี่ยอยู่ที่ 40% คือ 100 ครั้งเราชนะแค่ 40 ครั้ง ส่วนอัตราที่แพ้เนี่ยอยู่ที่ 60%คือเทรด100 ครั้งเนี่ย โอ้เราพลาดทางเราผิดทางเนี่ย60 ครั้งนะครับ Risk Reward Ratio เข้ามามีผลอย่างไรนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ย กำหนด stop loss และ take profit ได้ทำให้เราเนี่ยมีอัตราในการรอดในตลาดในระยะยาวนะครับ เคสนี้ผมขอยกตัวอย่างนะครับ ให้ RR นะครับ เท่ากับ 1 ต่อ 2 หรือถ้าพูดง่ายๆก็คือ RR เท่ากับ2นะครับ RR เท่ากับ2เลื่อนขึ้นไปดูอ่ะ RR เท่ากับ2เนี่ยถือว่าดีเลยนะครับ ถือว่าดีเลย ผมเอาอันนี้เนาะยกตัวอย่างง่ายๆ ถือว่าดีเลยนะครับ R เท่ากับ2 สมมุติว่า ผมเล่นเนี่ย ผมเล่นไม้ละ 10 ดอลลาร์ นะครับ ผมเล่นไม้ละ 10 ดอลลาร์นะครับ 10 ดอลลาร์นะครับ ทุกคน 10 ดอลลาร์ ถ้าผมชนะ ผมได้เงินเท่าไหร่ครับ ถ้าผมชนะเนี่ยผมจะได้เงินเท่าไหร่ เท่าไหร่ครับ 20 ดอลลาร์ แล้วถ้าเกิดผมแพ้ล่ะ ชนะ แพ้ ผมลง 10 ดอลนะครับ ผมก็จะเสียเท่าไหร่ครับ เสีย 10 ดอลลาร์นะครับ ทีนี้เรามาดูกัน ว่าถ้าเกิดผมเทรดเนี่ย เทรดไป 100 ครั้ง ด้วยอัตรา win rate เนี่ยแค่ 40% win rate แค่ 40% นะครับเพื่อนๆ 40% เนาะ เรามาดูกันว่า ผลประกอบการของผมเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ผม win rate 40% ถ้าเทรด100 ครั้งแสดงว่าผมชนะเท่าไหร่ 40 ครั้ง 40 ครั้งผมได้ครั้งเท่าไหร่ครับ เมื่อกี้ที่บอก 40 ครั้งผมได้ครั้งเท่าไหร่ ครั้งละ 20อ่ะ เท่ากับว่าผมจะมีเงินเท่าไหร่ 800 ดอลลาร์ครับ ทีนี้ผมแพ้นะครับ เทรด100 ครั้งเหมือนเดิม ผมแพ้ 60 ครั้ง ผมเสียเท่าไหร่ครับ ลบ 10 ดอลลาร์ ลบ 10 แสดงว่าผมเนี่ย จะเสียเท่าไหร่ 600 ดอลลาร์ครับ ผลปรากฏว่าเมื่อคำนวณออกมาแล้วนะครับ ผมกลับทำกำไรได้อยู่ที่ 200 ดอลลาร์ เห็นไหมครับ ว่า win rate เนี่ยไม่ได้มีผลจริงๆนะครับ ว่าคุณจะได้กำไรหรือขาดทุน เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นที่นำมาประกอบกันนะครับ ส่วนหลักจริงๆเนี่ยมันคืออะไร มันคืออัตราส่วน RR นั่นเองนะครับผม ในเรื่องของ RR นะครับ ผมก็จะมาสอนเป็น ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ทีนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ ในส่วนนี้พอแล้ว ทีนี้ลองไปดูในกราฟกันนะครับอ่ะลองสลับไปดูในกราฟนะครับ เราสลับมาดูในกราฟกันนะครับ ในกราฟจะเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้ผมลองเอา indicator มาสักตัวหนึ่งนะครับ อ่ะ MACD แล้วกันนะครับ หาจุดเข้าหาจุดออกง่ายๆนะครับ ลองให้เพื่อนๆดูนะครับ อ่ะ เรามาดูกัน สมมติว่าผมเนี่ยก่อนจะเล่นนะครับ ผมก็ต้องวางแผนการเทรดเนาะ ผมต้องการที่จะทำกำไรเพราะอะไร จุดนี้เห็นไหม MACD มันตัดกันลงนะครับ MACD มันตัดกันลง ผมก็จ้องเลยครับ histogram สีแดงขึ้นมาปุ๊บ ผมเข้าอะไรเลยครับ ผมเข้า short position ทันทีนะครับ จุดนี้ตัดยังไม่ชัด จุดนี้ตัดชัดปุ๊บ ปิดแท่งผมเข้า short position เลยนะครับ เข้าแบบนี้ปุ๊บ เห็นไหมครับว่า RR เท่ากับ 1 ได้ ถ้าได้เราได้ 1 ถ้าเสียเราก็เสีย 1 ทีนี้เวลาผมบอกเพื่อนๆเนี่ย ผมจะไม่อยากให้เพื่อนๆเนี่ยเล่น 1 นะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่ มันก็เล่นได้แต่ไม่ค่อยคุ้ม ผมจะให้เพื่อนๆเนี่ยเล่นอยู่ที่ 1.5 โดยปกติเนาะ ทีนี้ผมก็ลาก stop loss ลงมาที่ 0.2%พอ แล้วผมก็ลาก target ของผมเนี่ย ไม่รู้แหละว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะ แต่ให้ RR มันเท่ากับ 1.5 ประมาณนี้ อันนี้กราฟ 5 นาทีเนาะเทรดสั้น ก็จะเห็นว่า risk reward เนี่ยอยู่ที่ 1.5 แล้ว แบบนี้เนี่ยแสดงว่าถ้าเกิดว่าผมได้กำไรนะครับ ผมได้กำไร ผมก็จะได้เท่าไหร่ 1.5 เท่า แต่ถ้าผมเสียผมเสีย 1 เท่า แล้วค่าตรงไหนที่เราจะนำไปใส่ stop loss นะครับ ค่าตรงไหน วิธีการคือดูตรงนี้ใช่ไหมครับ มองไปทางด้านขวานะครับ ด้านขวามันจะมีจุดสีแดงอยู่เห็นไหมครับ จุดนี้เห็นไหมสีแดงจุดนี้ครับคือจุดที่เราจะนำค่านี้ไปใส่ใน stop loss และ take profit คือจุดไหน จุดสีเขียวตรงนี้ครับ เราก็นำสองค่านี้ไปใส่เลย เราไปใส่ปุ๊บปรากฏว่าทำไมมันชนนะครับ แสดงว่าไม้นี้เราก็ชนะนะครับผมอ่ะในส่วนของค่า RR นะครับ ขอสอนประมาณนี้พอนะครับ เพื่อนคนไหนไม่เข้าใจเนี่ย ลองย้อนคลิปดูได้นะครับ และในส่วนของเรื่องต่อไปที่ผมจะมาสอนนะครับ ก็คือการดูเปอร์เซ็นต์กราฟขาดทุน การเปิด position การตั้งตัวคูณนะครับ ว่าทำอย่างไรเราถึงจะได้กำไรเท่าไหร่เนาะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ